มาออกแล้ว ขณะนี้ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำที่คำพรตัวที่2สเตตอิทอัพตัวที่3น้องใจดีตัวที่4เพชรสีทองที่5ที่โค้งป้าย9ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำสเตตอิทอัพตัวที่2ที่คำพรตัวที่3น้องใจดีตัวที่4เพชรสีทองที่5ที่ป้าย8ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำสเตตอิทอัพตัวที่2ที่คำพรตัวที่3โชคดียอดแสนชัยตัวที่4กิติภพที่5ที่โค้งป้าย7ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำโชคดียอดแสนชัยตัวที่2สเตตอิทอัพตัวที่3กิติภพตัวที่4เพชรสีทองที่5ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงโชคดียอดแสนชัยเป็นตัวนำไทยรวมศิลป์ตัวที่2กิติภพตัวที่3เพชรสีทองตัวที่4คาโบเต้ที่5ขณะนี้โชคดียอดแสนชัยเป็นตัวนำกิติภพตัวที่2เพชรสีทองตัวที่3ฟ้าหลังฝนที่4